สวัสดีนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูแฮมเบอร์เกอร์ กินเองที่บ้านอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ในขั้นตอน และก็วิธีทำกันเลยนะคะก่อนอื่นเราจะไปดูส่วนประกอบกันก่อนค่ะ ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวดู รอบๆบ้านกันนะคะ ถ้ามีเสียงดังหน่อยก็จะเป็นเสียงดังที่ออกมาจาก น้ำบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยก็จะมีหมูบดนะคะ หรือว่า ถ้าท่านใดซื้อหมูมาแล้วก็สับให้ละเอียดก่อนนะคะ นอกนั้นก็จะมีผงนัวค่ะ มีซอสน้ำมันหอยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยค่ะ แล้วก็ รสดีนะคะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีเกลือป่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะทำแฮมเบอร์เกอร์กินกับ อบมันฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนและก็วิธีทำกันเลยค่ะ เมื่อเราปอกเปลือกหัวหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ หัวหอมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นเป็นฝอยๆให้ละเอียดนะคะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำไป คลุกหมักใส่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการ หมักหมูกันนะคะ นำหมูบดที่เราเตรียมไว้ นำมาหมักใส่เครื่องปรุงค่ะ หัวหอมที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ จากนั้นนำเครื่องปรุงนะคะ มาใส่ลงไปหมักหมูค่ะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะกะเอาพอประมาณนะคะ1ช้อนชาเท่านี้ค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอยนะคะ สำหรับส่วนประกอบในการทำแฮมเบอร์เกอร์ในวันนี้ดิฉันได้เขียนไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ ใส่ผงนัวด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ผงรสดีค่ะ กะใส่พอประมาณนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ กะใส่พอประมาณเหมือนกันค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างกะใส่พอประมาณที่เราจะทำแฮมเบอร์เกอร์หมูแต่ละครั้งนะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุง ลงไปหมดแล้วนะคะ ให้คลุกเคล้า หมูบดให้เข้ากับเครื่องปรุงนะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าหมูเข้ากับเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วแต่ชอบนะคะ ทำมากทำน้อย ขึ้นอยู่กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ว่ามี กี่คนนะคะ แล้วก็จะปั้นปั้นปั้นแบบนี้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เสิร์ฟกินกับเฟรนช์ฟรายหรือว่า มันฝรั่ง อบ ทอดหรือว่าต้มก็ได้ค่ะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ปั้นให้เสร็จจนหมดเลยนะคะ ที่เราจะทำแต่ละครั้งค่ะ ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เมื่อเรานำหมูหมักแฮมเบอร์เกอร์ไปแช่ตู้เย็นไว้แล้ว1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำ แฮมเบอร์เกอร์ มาอบใส่หม้ออบ ไร้น้ำมันนะคะ หม้ออบไร้น้ำมันก็จะมีอบเนื้ออบปลาอบ ไก่นะคะ มีหลายเมนูเราก็ดูนะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิ ร้อนประมาณ 200 องศาเลยนะคะตรงนี้ แล้วก็ จะอบแฮมเบอร์เกอร์ ข้างหนึ่งก่อนนะคะ ประมาณ 15 นาที ถึง 20 นาทีค่ะ เมื่อเราอบแฮมเบอร์เกอร์สุกแล้วข้างหนึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาที แล้วก็นำแฮมเบอร์เกอร์มากลับข้างนะคะ กลับทุกชิ้นเลยนะคะ แฮมเบอร์เกอร์จะได้สุกทั้งสองข้างค่ะ กลิ่นหอมน่าอร่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแฮมเบอร์เกอร์ ไปอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็อบแฮมเบอร์เกอร์สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ก็สุกเรียบร้อยนะคะ เราใช้เวลาอบแฮมเบอร์เกอร์ทั้งหมด 40 นาทีนะคะ ข้างละ 20 นาทีค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของเราก็สุกแล้วนะคะ เท่านี้เราก็จะได้แฮมเบอร์เกอร์ทำกินเองที่บ้านอร่อยๆแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย